หลายคนเป็นไหมครับ อ่านหนังสือคนเดียวหรือว่าทำการบ้านคนเดียวเหงาๆนะครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ วันนี้นี่เองนะครับผมจะมาแนะนำ Discord Server หนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Study Together Server ครับ โดยเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับมีฟีเจอร์เจ๋งอย่างครบเครื่อง และก็ที่สำคัญนะครับมันใช้งานง่ายมากเลยครับ เราก็เปิดเบราว์เซอร์ก่อนนั่นเองนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า studytogether.com นะครับ นี่ครับหน้าต่างของเว็บไซต์ของเขานั่นเองนะครับ เราก็เลื่อนเข้าไปด้านล่างสุดเลยครับ จะเห็นมุมซ้ายข้างล่างนะครับว่า Discord Server นะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ โอเค แล้วก็ join our Discord server นะครับ แล้วก็กด join study together โอ้โหคนเยอะมากเลยนะครับ 400,000 member แล้วก็ตอนนี้ออนไลน์กว่า 20,000 กว่าคนนะครับ ทีนี้นะฮะเราก็จะเข้าสู่หน้าต่างของ Discord Server ที่มีชื่อว่า Study Together Server แล้วนะครับ เรามาดูกันไปในแต่ละห้องกันดีกว่าครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะมีสถิติบอกเลยว่าใครกำลัง Active อยู่ Active Room มีกี่ห้องออนไลน์กี่คน โอ้โห 39,000 เลยนะตอนนี้ แล้วก็มีการเรียนกันกี่คน 339 user เลยนะครับ ทีนี้นะฮะมันก็จะมีกฎระเบียบกติกาให้เราต้องอย่าลืมไปอ่านด้วยว่าเขาจะมีกฎกติกาไง มันก็จะมี introduce yourself นะครับ ก็แนะนำตัวไปนะครับ ทีนี้นะครับเรามาเข้าสู่ในการใช้งานจริงๆของเซิร์ฟเวอร์นี้กันดีกว่าครับ อย่างแรกนะครับในการที่เราจะทำอะไรใช่ไหมเราก็ต้องสร้าง to do list ก่อน จะอ่านหนังสือเล่มไหน ฉันจะเรียนรู้เรื่องอะไรให้ผ่านเลยแบบนี้ใช่ไหมฮะ เรามาที่ category my to do list กันเลยนะครับ กดไปที่ channel ที่มีชื่อว่า session goal นะครับ โอ้โห มีเพื่อนๆแต่ละคนนะครับ session goal ของตัวเองหลายอย่างมากมายนะครับ โอ้โห จะทำอ่าน history part 2 จะทำ bio นะครับ เรียน math อะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งโอเค goal ที่ผมอยากจะเซตก็คือจะเรียน Python ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ แบบ basic นะครับใน 3 ชั่วโมงโอเค ผมก็เซตไว้ละ ทีนี้เราก็จะมา set day ก็ได้ set long term goal ก็ได้ แต่ทีนี้ผมจะเซตเป็น session ก่อนแล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับเราไปต่อกันที่ Study Buddy กันเลยดีกว่านะครับ ก็หมายถึงว่าเราหากลุ่มเพื่อนที่จะมาเรียนรู้ด้วยกันอะไรแบบนี้ก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็ไปจอยคนอื่นได้ ไปเชิญชวนคนอื่นมาเรียนรู้พร้อมกับเราได้ หรือว่าจะเป็น Study Buddy ก็ได้ โดย Study Together Server นะครับก็จะมีอยู่ 4 อย่างให้ทำกันนะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็จะมี session แบบ 25 นาทีครับ ห้องนี้นะครับจะเป็นห้องที่มาจากการใช้เทคนิคที่มีชื่อว่า Pomodoro แบบ 25 นาทีนะครับ ในการทำงานแบบ 25 นาที แล้วเราก็พัก 5 นาที แล้วก็จะมีการทำแบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งนะครับจะมีบอทในการนับเวลาถอยหลังนั่นเองนะครับ แบบที่ 2 นะครับ session แบบ 50 นาที เป็นการใช้เทคนิค Pomodoro แบบ 50 นาที ในการทำงานหรือการอ่านหนังสือ โดยมันก็จะมีบอทในการนับถอยหลังเวลานั่นเองเหมือนกับ session แบบ 25 นาทีนะครับ อย่างที่ 3 นะครับ โหมดที่เป็นแชร์หน้าจอหรือเป็นแชร์กล้องนะครับ ซึ่งโหมดนี้นะครับสามารถแชร์กล้องและหน้าจอให้คนอื่นเข้ามาดูเนื้อหาที่เราอยากจะนำเสนอได้ แต่ว่าในที่นี้นะครับส่วนใหญ่จะแชร์กล้องนะครับ แล้วเราเข้าไปจอยเขาได้นะครับ เรามาทดลองในการเข้าห้อง share screen แล้วก็แชร์คาเมราไปพร้อมกันนะครับ นี่โอ้โหเข้ามาแล้วนะครับ เจอผู้คนมากหน้าหลายตาด้วยกันนะครับ เขาก็กำลังเรียนกันอย่างตั้งใจนะครับ ถ้าผมได้เข้ามาใช้งานผมก็จะเข้าห้องนี้แล้วก็จะอ่านหนังสือไปพร้อมกับเพื่อนๆในห้องเหล่านี้นั่นเองนะครับ อย่างถัดไปนะครับอย่างที่4นะครับ Music Focus Call นะครับ เป็นห้องที่มีแต่เสียงเพลงนะครับ จะไม่มีการพูดคุยกันในระหว่างเรียนนะครับ คนเข้าไปฟังเพลงธรรมชาติ ไปฟังเสียงฝนเสียงห้องสมุดก็มีนะครับ เสียงเปียโนก็มีนะครับเราก็ลองเข้าไปได้เลยครับ เราก็เข้าไปนะครับห้องนี้ปั๊บแล้วมันก็จะมีเพลงออกมานะครับ นี่จะเห็นได้ว่าผมเข้ามาในห้องนี้แล้วผมรู้สึกแบบอ่านหนังสือด้วยความสบายนะว่ามีเสียงเปียโนไพเราะนะครับของการเล่นเปียโนของเขานะครับซึมซับไปกับธรรมชาติของดนตรีนะครับผมก็อ่านหนังสือหรือว่าทำอะไรเหล่านี้ต่อไปนะครับ และนี่นั่นเองนะครับก็คือเป็นห้องที่ผมพาชม 4 ห้องของ Study Together Server นะครับแล้วก็มีห้อง private ด้วยนะครับ แต่เราก็อาจจะพาเข้าไปชมไม่ได้เพราะว่ามันก็คือ private นั่นเองนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการ set session goal ของเราเรียบร้อยนะครับ ได้เข้าไปสู่ห้องต่างๆ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็อยากที่จะรู้ว่าเราได้เรียนกี่ชั่วโมงไปแล้วใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะเข้าเว็บไซต์ studytogether.com นะครับ กดไปที่ go to app แล้วก็ join with Discord เลยนะครับ มันก็จะ sync กับ Discord ของเรานั่นเองนะครับ ในห้อง Study Together Server นะครับ ทีนี้นะครับให้ไปที่ Leaderboard ครับ ผม search ชื่อตัวเองไปนี่ครับ ผมขึ้นมาละ rank อยู่ที่ 22,476 นะครับ ซึ่งจำนวนชั่วโมงคือ0นั่นเองนะครับ เพราะเพิ่งสมัครแล้วก็เข้ามาเมื่อกี้เองครับ แต่อนาคตนะครับ ผมคิดว่าผมจะไต่ rank ไว้เรื่อยๆได้ครับ พร้อมกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ หลังจากที่เรารู้ leaderboard ของเราแล้วนะครับ เราก็อยากที่จะอวยยศให้กับตัวเองนะครับ ว่าเราได้เรียนอะไรสำเร็จไปแล้วบ้าง ให้เราเข้าไปที่ Discord Server Study Together นะครับ แล้วเราก็เข้าไปที่ Accomplishment นะครับ ทีนี้เราก็อวยยศให้กับตัวเองนะครับว่าเราสำเร็จไปในวันนั้นอะไรบ้างนะครับ ถ้าสมมติผมสำเร็จนะครับ ก็จะพิมพ์ไปนะครับว่า finish Python within 3 hours แล้วก็ basic 101 นะฮะ อ่ะ แล้วผมก็ enter ไปเลยครับ เฮ้ย กดปั๊บเนี่ยมีคนให้ good luck ผมด้วยครับ งงเหมือนกันนะฮะ เพิ่งเข้ามาไม่ได้กี่นาทีนะครับ โดนผมหลอกซะแล้ว โอเคฮะ ทีนี้ผมก็กด delete ก่อนเพื่อจะคนจะไม่เข้าใจผิดว่าผมอวยยศให้กับตัวเองมากเกินไปนะครับ และนี่นั่นเองนะครับก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า Study Together Server นะครับซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ช่วยเพื่อนๆในการเรียนจะได้ไม่เหงาและไม่เปล่าเปลี่ยวหัวใจกันนะครับ เพื่อนๆเข้ามาใช้งานในเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วเป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ